สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่รายการ Innovative Wisdom ครับชั่วโมงนักบริหารนะครับเรื่องราวสาระความรู้ที่น่าสนใจทางบริหารธุรกิจและการบัญชีนะครับโดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ Business School ครับคุณผู้ฟังอยู่กับเอกก์ ภทรธนกุลจากภาควิชาการตลาดที่คณะบัญชีจุฬานะครับวันนี้เราคุยกันหลายเรื่องหลายราว อย่างต่อเนื่องมาในช่วงที่ทุกคนเดือดร้อนใจว่ามันมีประเด็นเรื่องของกลัวเจ็บนะครับก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า กลัวเจ็บก็คือกลัวป่วยนั่นเองแต่ว่าก็คงไม่หยุดอยู่ที่ตรงนั้นกลายเป็นว่าเรากำลังกลัวจนนะครับกลัวจนก็คือเรากลัวว่าธุรกิจที่กำลังเดินอยู่ก็อาจจะไม่ไหว ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้กลัวเจ็บอย่างเดียวเรากลัวจนด้วยก็ คณาจารย์จากภาควิชาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาควิชาสถิติ ภาควิชาการธนาคารและการเงินภาควิชาการบัญชีภาควิชาพาณิชยศาสตร์ก็คือ management นะครับแล้วก็ภาควิชาการตลาดสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเจอท่านทุกวันเลยนะครับเก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเพื่อจะมาหาทางแก้จนนะครับแก้เจ็บอย่างเดียวไม่ไหวนะครับยังแก้จนด้วยเพราะว่าบางที อาจจะป้องกันระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายหันมาดูที่กระเป๋าสตางค์ของตัวเองอีกทีกระเป๋าแฟบแฮะดังนั้นก็ต้องมาพัฒนาให้เราสามารถแก้จนในเวลาเดียวกันให้ได้ด้วยเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็หลายคนก็บอกว่าต้องขึ้นออนไลน์นะครับแล้วก็ต้องพยายามหาทางที่จะแก้จนกัน เราก็เลยบอกว่าสำหรับวันศุกร์ในช่วงเดือนนี้นะครับเราก็จะคุยกันทีละแพลตฟอร์มเลยเราได้คุยกันเรื่องของการตลาดที่ดีสำหรับ YouTube ไปแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ก็คงจะต่อเชื่อมพูดคุยกับท่านในการตลาดกับแพลตฟอร์มที่น่าสนใจอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนั่นก็คือแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า TikTok นะครับหลายคนรู้จัก TikTok ในช่วงที่ผ่านมาเติบโตมากที่สุดก็คือ TikTok นี่แหละ คนเล่นตอนนี้ก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกิดขึ้นบน TikTok มากขึ้นเรื่อยๆหลายคนไม่เคยเล่นพอเข้าไปเล่นปั๊บรู้ตัวอีกทีเวลาหายไปชั่วโมงนึงแล้วหายไปสองชั่วโมงแล้วนะครับเวลาหายไปไหนก็ไม่รู้สนุกดีแฮะกับการเล่น TikTok ไปเรื่อยๆยิ่งคนอยู่เยอะมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสในการดำเนินธุรกิจแล้วก็ทำการตลาดอยู่บน TikTok มากเท่านั้นวันนี้เราจะได้มาคุยกันในเรื่องของการตลาด TikTok นะครับแต่ว่าก่อนอื่นคุยให้ท่านฟังว่าในเมื่อมันมีปัญหาเรื่องของแก้ แก้เจ็บ และต้องแก้จน เพราะเรากลัวเจ็บและเรากลัวจนนั้นเนี่ยทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็พยายามที่จะมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นนะครับในประเด็นของการแก้เจ็บนั้นเนี่ย เราก็ได้พยายามอย่างยิ่งในการที่จะพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆในเชิงของวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับวิศวกรรมศาสตร์สุขภาพนะครับที่จะเอาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการมีหุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วยโควิด หรือผู้ช่วยแพทย์ที่เป็นหุ่นยนต์อันนี้คือทางฝั่งของวิศวกรรมศาสตร์ทางฝั่งของเภสัชศาสตร์เองเนี่ยก็พยายามดูเรื่องของยายาสมุนไพรนะครับรวมไปถึงเรื่องของวัคซีนที่เราเรียกว่าวัคซีนใบยา ทางฝั่งของคณะแพทยศาสตร์เองเนี่ยท่านก็จำได้หลายๆครั้งข่าวโด่งดังมากเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของจุฬาโคฟ สิบเก้า งานวิจัยสำคัญซึ่งคนไทยให้ความหวังอย่างยิ่งนะครับก็คือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ชิ้นสำคัญของคนไทย หรือแม้แต่ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์เองเนี่ยก็พิจารณาแล้วก็พัฒนา กลุ่มน้องๆซึ่งเป็นหมาพันธุ์ลาบราดอร์นะครับซึ่งสามารถที่จะดมกลิ่นโควิดได้อย่างได้ผลก็อยู่บนรถที่คณะพัฒนาโดยคณะวิศวะด้วยนะครับ ซี ยู Innovation Hub ด้วยในการที่จะเอาน้องหมาที่มีความสามารถเหล่านี้ไปยังชุมชนต่างๆเคลื่อนที่ไปแล้วก็ตั้งชื่อรถว่าดมไวนะครับอันนี้ก็คือฝั่งของการแก้เจ็บยังมีโครงการใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ศูนย์วัคซีน จุฬานั้นเนี่ยฉีดไปแล้ว หนึ่งแสน โดสเป็นอย่างน้อยให้กับชุมชนสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันที่บริการสังคมและสถาบันการศึกษานะครับมีโรงพยาบาลสนามที่เปิดขึ้นเป็นที่แรกๆนะครับ ที่เรารองรับผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวตอนนี้ปิดชั่วคราวอยู่ อย่างไรก็ดีโครงการใหม่ที่เกิดขึ้นคือการที่เราเข้าไปในชุมชนรอบๆจุฬาแล้วช่วยกันตรวจนะครับเป็นการตรวจเชิงรุกโดยใช้นวัตกรรมที่เกิดขึ้นโดยที่เราใช้น้ำลายนะครับแล้วสามารถที่จะใช้เครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยในการช่วยตรวจเชิงรุกได้ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชนต่างๆก็จะเป็นโมเดลใหม่ที่ตอนนี้เรากำลังทำกันอยู่นะครับอันนั้นเนี่ยฝั่งแก้เจ็บ ฝั่งแก้จนนำมาฝากท่านวันนี้ จุฬาร่วมมือกับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะครับเรากำลังทำโครงการที่น่าสนใจหนึ่งโครงการแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามไปร่วมกันนะครับวันที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคมนี้แป๊บเดียวเองนะครับวันนี้ท่านฟังฟังเสร็จปั๊บเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก นะครับอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆเราจะมีโครงการสำคัญเกิดขึ้นมานั่นก็คือโครงการที่ชื่อว่า Quick MBA Quick MBA เนี่ยปีที่แล้วจัดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งหลายคนจำได้จำได้อาจารย์วิเลิศนะครับรองศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีท่านคณบดีได้ว่าจัดรายการคู่กับกูรูด้านต่างๆ ซี อี โอ ผู้มีชื่อเสียงนะครับในบริษัทใหญ่ๆของประเทศไทยซึ่งเป็นศิษย์เก่าของคณะบัญชีเนี่ยมาให้ความรู้ด้านธุรกิจในวันที่เกิดโควิดเป็นช่วงต้นๆเกิดโควิดแล้วทำยังไงดีนะครับ
คุณแปมชดาชิพชดาทิพย์จูตระกูลจากสยามพิวัฒน์นะครับ ซี อี โอ ท่านว่ายังไงนะครับพี่วสิทธิ์นะครับที่มาจากเบทาโกรท่านว่ายังไงบ้างนะครับหลายๆท่านพี่สมชัยเลิศสุทธิวงศ์จาก เอ ไอ เอส ท่านว่ายังไงบ้างนะครับก็หลายท่านเข้ามาพูดคุยกันแล้วก็มีแฟนคลับติดตามเข้าชมเยอะมากนะครับก็เกินกว่า สามแสน คนในปีที่แล้วนั่นคือ Quick MBA from Home ในวันที่โควิดเริ่มเกิดระลอกที่หนึ่ง รู้ตัวอีกทีตอนนี้ถึงระลอกที่สี่ซะแล้ว แล้ววันนี้เนี่ย คนที่มีปัญหามากเลยเนี่ยก็คือ เอส เอ็ม อี บริษัทขนาดเล็กๆขนาดกลางทั่วไปมีปัญหาเยอะมากดังนั้นเราก็เลยบอกว่าต้องเกิด Quick MBA from Home รอบใหม่แต่รอบนี้เราจะเอาเรื่องราวของ เอส เอ็ม อี มาขยี้แล้วก็มาแก้ปัญหามาแก้จนแก้ปัญหาธุรกิจไปพร้อมๆกันนะครับในสี่หัวข้อสำคัญตามหลักปัจจัยสี่ เรื่องที่หนึ่งคือเราจะดูเรื่องของอาหารธุรกิจอาหารลำบากสุดๆว่าเอ๊ะร้านอาหารนี่ยังไง แพลตฟอร์มอาหารออนไลน์นี่ยังไง มีเทคโนโลยีไหนไหมหรือมีเรื่องราวกลยุทธ์ทางการตลาดกลยุทธ์ทางธุรกิจไหนไหมที่จะช่วยธุรกิจร้านอาหารที่ต้องบอกว่าโดนเปิดโดนปิดโดนปิดโดนเปิดโดนนั่งโดนห้ามนั่งนะครับโดน โดนอะไรเยอะแยะมากมายในช่วงที่ผ่านมาทำยังไงกันต่อไปดีนั่นหัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่สองคือแล้ว โรงแรมโรงแรมโรงแรมถือเป็นที่อยู่อาศัยนะครับในกลุ่มของที่อยู่อาศัยถ้าดูในแง่ของปัจจัยสี่เอ๊ะโรงแรมโฮสเทล hotel hotel โฮสเทลเนี่ยคนที่รอดนี่เขารอดกันยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแก้แล้วแก้ไม่ได้เนี่ยเรื่องอะไรบ้างแก้ได้เรื่องอะไรบ้างอันนี้ก็น่าสนใจ หัวข้อที่สามคือหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับสินค้าแฟชั่นครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องประดับทุกคนพยายามวิ่งเข้ามาที่ตลาดนี้หมดเลยในช่วงที่ผ่านมาคู่แข่งเยอะมหาศาลขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วในวันที่คนซื้อของฟุ่มเฟือยน้อยลงเอ้ยทำธุรกิจยังไงอะ แก้ยังไงมีปัญหาไหนใครจะกระโดดเข้ามาในธุรกิจนี้เนี่ยควรกระโดดเข้ามาในบริเวณไหนหรือไม่ควรกระโดดเข้ามา หรือถ้ากระโดดเข้ามาแล้วต้องทำงานยังไงต่อก็อยากจะคุยกันกับท่านหัวข้อที่หัวข้อที่สี่หัวข้อสุดท้ายคือเรื่องราวถ้าเป็นทั่วไปก็คือยารักษาโรคแต่เราจะมองในมุมของธุรกิจสุขภาพนะครับธุรกิจสุขภาพว่าเอ๊ะทุกคนก็บอกว่าช่วงนี้สุขภาพสำคัญสินค้าสุขภาพขายง่ายขึ้นพอขายง่ายขึ้นทุกคนก็กระโดดเข้ามาแข่งเมื่อคู่แข่งเยอะขนาดนี้ไปต่อยังไง นี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแค่สี่หัวข้อปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเรารันกันแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองรวมแล้วน่าจะสิบสาม สิบสี่หัวข้อนะครับแต่ว่าปีนี้เอาง่ายๆสั้นๆแล้วเอาไปใช้เลยใครอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารมาฟังเลยใครอยู่ในอุตสาหกรรมเรื่องราวของโฮสเทล hotel มาฟังเลยใครที่สนใจเรื่องของแฟชั่นเครื่องประดับเครื่องนุ่งห่มมาเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือธุรกิจสุขภาพจะคุยกันสี่หัวข้อ วิทยากรมีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จมีทั้งขนาดกลางมีทั้งขนาดเล็กและมีทั้งขนาดย่อยเล็ก ยิบย่อยร้านเล็กๆเลยเอามาคุยกันอยากให้โดนใจ เอส เอ็ม อี มากที่สุดในปีนี้ แล้วก็ใครได้ฟังรายการแล้วได้ดูรายการ Quick เอ็ม บี เอ ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้แล้วยังมีโปรโมชั่นต่างๆจากหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานพันธมิตรหลายๆที่นะครับเช่นไปรษณีย์ไทยก็จะมามอบส่วนลดมอบโปรโมชั่นต่างๆให้ท่านสามารถเอาไปใช้ในการทำธุรกิจต่อได้หลังจากที่ฟังกันแล้วเราจะชวนทุกท่านขึ้นไปอยู่ในแพลตฟอร์มด้วยกันหนึ่งแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนี้เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่ท่านสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้และมากกว่านั้นคือสามารถซื้อขายสินค้ากันได้จริงนะครับในฐานะธุรกิจด้วยกันเนี่ยได้อีกด้วยเพราะเนี่ยเราเชื่อมเลยนะครับว่าไม่ได้แค่ให้ความรู้ แต่ให้แนวทางในการที่จะทำธุรกิจ และให้เส้นทางในการที่จะทำธุรกิจอย่างต้นทุนถูกลงในงานนี้ด้วยเริ่มวันที่ ยี่สิบหก นี้ทุกๆวันจันทร์ตอนเย็นนะครับ หกโมงเป็นต้นไปออนไลน์เข้าไปที่ เพจ Facebook ของจุฬาลงกรณ์ Business School หรือจุฬาลงกรณ์ University ก็ได้นะครับแล้วเครือข่ายหลายที่ก็จะได้แชร์ออกไปเยอะแยะมากมายเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการแก้จนเลยใช้เวลาเยอะเลยนะครับในรายการช่วงต้นนี้เล่าให้ท่านฟังว่าโครงการนี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับในปีนี้นั่นก็คือ Quick เอ็ม บี เอ ปีนี้เราตั้งชื่อว่า Quick เอ็ม บี เอ for เอส เอ็ม อี ครับเราจะมีทั้งเรื่องของความรู้ธุรกิจใหม่แล้วแก้ปัญหาให้ท่านโดยตรงอย่างที่สองคือเราจะพาท่านไปหาแนวทางในการดำเนินธุรกิจเพิ่มเติมนะครับแล้วชี้ให้เห็นเลยล่ะว่าลูกค้าอยู่ไหน อยากทำเรื่องนี้ ติดต่อไปรษณีย์มีส่วนลดให้นะครับคือมีอาวุธไปให้อย่างเดียวคือไม่ได้ให้แค่ความรู้เราอยากให้อาวุธท่านไปทำธุรกิจนี่คือสิ่งที่จุฬาอยากจะมอบให้กับสังคมในวันนี้ในมุมหนึ่งก็แก้เจ็บอีกมุมหนึ่งคือแก้จนนะครับแล้วก็คิดว่าสองอย่างนี้ประกบกันก็คงจะพอให้กำลังใจคือคงจะแก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปไม่ได้เหตุการณ์นี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นระดับโลกแต่ก็คงจะเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งเป็นอีกกำลังใจหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้ดำเนินชีวิตได้อย่าง มีความสุขดีนะครับตามอัตภาพในช่วงเวลาที่ทุกคนกลัวในเรื่องราวต่างๆรอบตัวเหลือเกินไปด้วยกันนะครับเอามาฝากท่านเป็นที่แรกเลยที่วิทยุจุฬา ก็ต้องบอกว่าจะเป็น ท่านอธิการบดีเองท่านผู้บริหารนะครับท่านคณบดีคณะต่างๆเองก็พยายามผลักดันกันเรื่องของ กลไกใหม่ๆอย่างเนี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนลำบากนะครับอะไรที่พอช่วยกันได้ก็คงจะได้ช่วยกันไปก็เล่าสู่กันฟังเบื้องต้นวันนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะพาท่านไปรู้จักความรู้ ที่เราทิ้งกันไว้เป็นน้ำจิ้มเมื่อสักครู่นี้ว่าเอ คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องของ YouTube นะครับ ท่านใดที่ติดตามรายการก็จะรู้ว่าเดือนเดือนนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องของเทคนิคการตลาดในแพลตฟอร์มต่างๆ หากว่าท่านรู้สึกว่าเออมันใช่นะครับอย่าลืมแชร์ออกไป แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่ แล้วเราอยากจะเอาไปใช้ได้อย่างหลากหลายแพลตฟอร์ม อาจจะต้องติดตามรายการต่อเนื่องหน่อย คือจากเดิมเราคุยกันเรื่องของ YouTube คราวนี้เราคุยกันเรื่องของ TikTok นะครับ คราวหน้าก็ความตั้งใจก็คงจะคุยกัน Facebook คือทิ้ง Facebook ไม่ได้ Facebook คนใช้เยอะสุดนะครับ แล้วก็คงจะได้คุยกันในเรื่องของการทำการตลาดบนไลน์ เดือนนี้ก็จะไปอย่างนี้เลยครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ คุยกัน TikTok ก่อน หลายท่านคงได้เล่น TikTok แล้ว บางคนติด TikTok ไม่รู้ตัว เปิดขึ้นมาปั๊บค่อยๆไถค่อยๆเลื่อนเลื่อนไปเลื่อนมารู้ตัวอีกที โอ้โห เพลิน เพลินปั๊บหายไปสองชั่วโมง หายไปสามชั่วโมง ในมุมหนึ่งคือมันหายไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงในชีวิตเรา แต่ถ้ามองในมุมของธุรกิจคือ ถ้าลูกค้าเป็นอย่างนี้เยอะๆเนี่ยเราควรไปอยู่บน TikTok คำถามก็คือว่าอาจารย์ TikTok เนี่ยควรจะมีเทคนิควิธีการยังไงบ้าง อย่างแรกก่อนมันเหมือนกันทุกแพลตฟอร์มนะครับ หากท่านไม่เคยเล่นไปเล่นก่อน เพราะการเล่นจะทำให้เรารู้พฤติกรรม รู้วิธีการทำงาน รู้วิธีการเกิด reaction รู้ธรรมชาติของแพลตฟอร์มต่างๆ ผมยังเคยคุยกับลูกศิษย์หลายครั้ง บอกว่ามันเหมือนกับการปั่นจักรยานอะเพราะว่าถ้าปั่นจักรยานแล้วสอนอย่างเดียวว่าปั่นจักรยานนะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือขึ้นไปคร่อม ขั้นตอนที่สองคือทรงตัว ทรงตัวให้ดีเสร็จแล้วเนี่ยก็ถีบออกไป พอถีบออกไปปั๊บเรารู้สึกว่าอยากจะเบรก เราก็บีบที่แฮนด์จักรยานก็จะเบรกได้ จบการสอน พอขี่จักรยานปั๊บล้มเลย เพราะว่าจริงๆแล้วจักรยานเนี่ยใช้สอนปากเปล่า เลคเชอร์ไม่ได้ รู้กลไกต้องลองทำจริง งั้นวิธีการที่จะง่ายที่สุดในการทดลองใช้เนี่ยครับ แล้วก็เรียนรู้กับกลไกของ TikTok ยังไงก็ตามท่านต้องลองใช้จริง และท่านจะเข้าใจว่าทำไมบางคลิปวิดีโอคนไม่ได้ดูแค่เป็นล้าน แต่มีคนกดไลค์เป็นล้าน ปกติคนกดไลค์ในแพลตฟอร์มอื่น เช่น Facebook เนี่ยเป็นล้านคนเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ทำไม TikTok เกิดได้ เขากดไลค์กันแบบไหน อะไรที่เขาชอบ อะไรที่เขาไม่ชอบ ของอะไรที่ popular ของอะไรที่ไม่เคยเห็นเลย เราก็จะเริ่มเห็นบรรยากาศก่อนที่เราจะกระโดดเข้าไป อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งคือต้องเตรียมตัวแหละ หากว่าท่านคุ้นเคยกับ TikTok แล้ว มีเทคนิคมาฝากท่านอีกประมาณ ห้าหก ประการดังต่อไปนี้ อย่างแรกก่อนเลยนะครับ อยากทำ TikTok ให้ดี ต้องทำใจว่าต้องเป็นคนย่อความเก่ง คือจะเป็นเรื่องเล่าอยากเล่าอย่างรายการของวันนี้เหมาะกับอยู่บน YouTube ก็เหมาะอยู่บน Facebook นะครับ ยี่สิบ กว่านาที แต่ถ้าเป็น TikTok แล้วก็เกิน หนึ่ง นาทีไม่ได้ หกสิบ วินาทีเนี่ยคือแนวทางที่สำคัญ อย่าเกิน หกสิบ วินาที นั่นหมายความว่าจะเป็นเรื่องราวเล่าเรื่องใหญ่โตอะไรก็ตาม ท่านต้องสามารถย่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น ห้า ข้อนะครับ แล้วก็ต้องจบได้ภายใน หกสิบ วินาที หรือจะน้อยกว่า ห้า ข้อยิ่งดี เยอะไปคนไม่ดู ช้าไปคนไม่ดูนะครับ หกสิบ วินาทีนี้เป็น หกสิบ วินาทีทองคำ ความยากก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าจะเล่าเรื่องสั้นให้ให้ยาวขึ้นเนี่ย ยกตัวอย่างไปเรื่อยๆ เล่าไปเรื่อยๆ เหมือนจัดรายการวิทยุเนี่ย ยี่สิบ กว่านาที สามสิบ นาทีที่เราคุยกันอยู่นี่ จริงๆแล้ว มีความยากเหมือนกัน แต่ไม่ยากมาก ไอ้ที่ยากมากคือเอาเรื่องเยอะๆ อย่างหนังสือทั้งเล่ม มาเล่าให้เสร็จภายในหนึ่งนาที ไอ้อย่างเงี้ยยาก ดังนั้น TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่คนมีความอดทนในการเข้าใจหรือฟังอะไรยาวๆได้น้อย ดังนั้นเนี่ย หกสิบ วินาทีเป็นแนวทางที่ทำกัน ภาษาอังกฤษง่ายๆ หลักการที่หนึ่งคือ short short แปลว่าสั้น ครับ short ไม่พอ ถึงแม้ หกสิบ วินาทีจะสั้นแล้ว แต่หลักการที่สองที่เอามาใช้ในการสร้างวิดีโอคลิป TikTok ที่ประสบความสำเร็จก็คือ Strong Strong คือแข็งแรงคำว่าแข็งแรงในเชิงของ TikTok คือในภายใน สิบ วินาทีแรก ซึ่งไม่ใช่แค่ TikTok นะครับ ใน YouTube ก็มีพฤติกรรมนี้ ใน Facebook ก็มีพฤติกรรมนี้ ก็คือว่า สิบถึงสิบสอง วินาทีแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ทองคำแต่เป็นช่วงเวลาเพชร นั่นหมายความว่าถ้าเขาฟัง สิบ วินาทีแรกแล้วเขายังไม่ได้อะไรปั๊บเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่จะคลื่นเลื่อนต่อ แล้ววิธีการเลื่อนคลิปวิดีโอหรือปัดคลิปวิดีโอทิ้งเนี่ยคือแค่เลื่อนขึ้นโดยใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียว มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนต้องหารีโมทมาเปลี่ยนช่องมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบ วินาทีแรกฟังไม่รู้เรื่องเลื่อนเลย เลื่อนปั๊บท่านเสียโอกาสในการได้ไลค์ได้ interaction ได้ขายได้ขายของหรืออะไรก็ตาม นั่นคืออันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่สองที่สำคัญคือ strong สิบ วินาทีแรก ต้องสามารถตรึงคนที่ดูอยู่ให้อยู่กับท่านต่อได้ วิธีการตรึงคนให้อยู่กับท่านได้คือ พูดถึงประโยชน์เขาให้ชัดตั้งแต่ สิบ วินาทีแรก อย่ามัวแต่พูดเรื่องของเรา ส่วนใหญ่เนี่ยคลิปวิดีโอ TikTok บางทีอารัมภบทเยอะไม่ได้ ต้องบอกเลยว่า ดูจบแล้วคุณจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้ มาฟังกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะได้เรื่องนี้ แล้วเล่าเลย แค่นี้ส่วนใหญ่จะสามารถตรึงคนเพราะเขาเห็นประโยชน์หากว่ารู้สึกว่าประโยชน์นั้นไม่ตรงกับใจเขาเขาก็เลื่อนไปไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราอยู่แล้ว งั้นรูปแบบการคิดก็จะเป็นประมาณนี้ หนึ่ง short สอง strong สาม สำคัญมาก song song แปลว่าเพลง TikTok เนี่ยนะครับ บางคน ลืมเติมเพลงเข้าไปในคลิปวิดีโอตัวเอง แต่ TikTok เน้นการใช้เพลงประกอบเยอะมาก แล้วจริงๆเนี่ยเขามีเพลงให้เราเลือกเยอะมาก ท่านใช้เวลากับเพลงหน่อย คนเนี่ยเพลินกับเพลงบน TikTok ประกอบกับคอนเทนต์ ดังนั้นเนี่ยอย่าใส่เพลงมั่วๆ หรือลืมใส่เพลง บางทีเป็นเรื่องง่ายๆ แต่เราพบในพฤติกรรมของ TikTok เลยว่าเมื่อท่านไม่ใส่เพลงเข้าไปเนี่ยนะครับ คนหายไปเกินครึ่ง คือมันดูแห้งๆ มันดูไม่จริง มันดูไม่ใช่ TikTok พอฟังปั๊บมันแห้งๆปั๊บเลื่อนขึ้นเลย มันสะบัดมือทีเดียวอะคอนเทนต์หายเลยแล้วก็กลายเป็นคอนเทนต์อื่นแล้วถ้าเขาเห็นเราแล้วเราสะบัดแล้วเขาสะบัดมือเร็วๆต่อไปตัวระบบของ TikTok เองเนี่ยครับ เขาก็จะไม่เอา วิดีโอคลิปของเราไปเจอคนคนนั้นอีกแล้ว เพราะรู้ว่าอ๋อ ไม่ชอบกันไม่ถูกกันไม่ตรงใจกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเลื่อนเร็วปั๊บเนี่ยแปลว่าคนคนนี้ไม่ชอบเนื้อหารูปแบบแบบนี้ดังนั้นเนี่ยท่านก็เสียโอกาสเสียประโยชน์และเสียลูกค้าในอนาคตไปบางกลุ่มโดยไม่รู้ตัวจากการไม่ใส่เพลงท่านเห็นปะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่เพลงจึงมีความสำคัญมากใช้เวลากับเพลงที่เหมาะสมเยอะๆในเรื่องของการพัฒนาคลิป TikTok ตัวถัดไปเพิ่งคุยกับท่านเมื่อกี้นี้เองก็คือว่า ท่านต้องเข้าใจระบบของ TikTok นิดหนึ่ง ว่าระบบของ TikTok เนี่ยมันฉลาดมากคล้ายๆกับแพลตฟอร์มอื่นๆก็คือเขาจะหาคนที่มีความรู้สึกว่า น่าจะชอบวิดีโอคลิปตัวนี้นะครับ แล้วก็โยนคลิปตัวนี้ใส่เข้าไปให้กับคนคนนั้นเพราะว่า TikTok เองก็อยากให้คนรู้สึกว่าคลิกอะไรเอ่อเลื่อนอะไรไปก็ชอบสนุกสนุกเรื่องนี้ฉันชอบฉันสนุกทุกอันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องโยนของที่ คนดูอยู่ชอบเนี่ยรายบุคคลเข้าไปหาคนเหล่านั้น ดังนั้นสิ่งสำคัญคือท่านต้องทำให้ TikTok ระบบของ TikTok รู้จักว่าท่านกำลังจะทำเรื่องอะไรการเขียนการอธิบาย เนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอบางคนข้ามไปแล้วไม่ได้สนใจแต่ที่จริงแล้วมีความสำคัญมากนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ TikTok สามารถที่จะเชื่อมระบบเข้ากับความชอบของคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของท่านได้ดังนั้นเนี่ยอย่าทิ้งเรื่องของระบบนะครับหรือ System ประเด็นที่สามคือ System ครับ ซี เอส โทษทีครับประเด็นที่สี่คือ System สี่ประเด็นแล้วนะครับ Short Strong Song System นะครับ สี่ เอส ยังไม่พอ สิ่งที่ควรทำได้ใน TikTok คือท่านต้องรู้จักการใช้ Smart Video Smart Video ไม่ใช่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบโบราณเอากล้องมาถ่ายแล้วทำคลิปวิดีโอเฉยๆไม่ใช่ TikTok เนี่ยเขามี format เขามีเครื่องมือช่วยเขามี อะไรที่เป็นเป็นฟังก์ชันในการช่วยทำให้คลิปวิดีโอท่านน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เติมเราเรียกว่าเติมเอฟเฟกต์ใน TikTok มีเอฟเฟกต์หลากหลายมากเอฟเฟกต์ตัวหายนะครับเอฟเฟกต์เชื่อมวิดีโอเอฟเฟกต์ทำให้ บรรยากาศดีขึ้นทำให้ดูฟุ้งฟริ้งมากขึ้นเอฟเฟกต์ในการใส่ใส่หิมะนะครับเอฟเฟกต์ในการใส่ใส่ความความ glitter นะครับแวววาวคือมันจะมีเอฟเฟกต์หลากหลายใช้เวลาเล่นกับเรื่องราวของเอฟเฟกต์บางทีเราทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเนี่ยครับที่จริงก็ทำ สามสี่ นาที ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเนี่ยเสียเวลาออกมากลายเป็นคลิปที่สวยงามมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม นาทีเอง แล้ว TikTok เองก็ให้ใช้พวกนี้ฟรีอยู่แล้ว ท่านต้องเล่นเอฟเฟกต์ จนรู้สึกว่าเออคุ้นมือเข้าอกเข้าใจนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรที่เป็นโปรแกรมตัดต่อแพงๆวุ่นวายนะครับไม่เหมือนกับเวลาที่หลายคนบอกว่าฉันถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จปั๊บฉันก็อยากจะคิดถึงสมัยก่อนคนที่ถ่ายรูปฟิล์มเนี่ยอยากจะทำให้หน้าเนียนเนี่ยนะครับต้องมาสะกิดฟิล์ม ค่อยๆแต่งค่อยๆแต่งใช้เวลาเป็นวันเลยแล้วรู้สึกว่าหน้าคนที่ออกมาจากฟิล์มเนี่ยเวลาล้างรูปออกมาเนียนขึ้นสมัยนี้เนี่ยเขาเอารูปที่ถ่ายเสร็จปั๊บโยนเข้าไปใน ในแอปพลิเคชันบางอย่างเช่นเหมยตูนะครับเข้าไปปั๊บเนี่ยสวยยังไม่เคยสวยมาก่อน หล่อยังไม่เคยหล่อมาก่อนนะครับ เอ็ม อี ไอ ที ยู เหมยตูเนี่ยนะครับใช้กับคลิปวิดีโอก็ได้ด้วยนะครับอยากจะผอมก็โยนเข้าไปในเหมยตู แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ auto คลิกเดียวอะหล่อเลยสวยเลย แล้วปรับได้ด้วยอ้วนขึ้นอีกนิดมันดูหล่อเกินไปอะไรก็แล้วแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับการที่เราทำคลิปวิดีโออย่าง smart ขึ้นโดยไม่ใช้เทคนิคแบบเดิมๆใช้เอฟเฟกต์มากขึ้นจะมีความสำคัญมากเพราะว่า ทุกวันเนี่ยเราควรจะมีคลิปวิดีโอขึ้นไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งไม่งั้นเนี่ย TikTok ก็จะบอกว่าเราไม่ active พอเราไม่ active ปั๊บเนี่ยคนก็จะเห็นเราน้อยลงคนก็จะมากดไลค์เราน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญ การที่จะต้องมานั่งตัดต่อให้มีคลิปวิดีโอทุกวันเป็นของตัวเองวันละสองคลิปสองคลิปเนี่ยถ้าไม่ใช้กลไกที่ smart ทำยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว S Smart จึงมีความสำคัญนะครับแล้วก็ท้ายที่สุด สิ่งที่ทิ้งไม่ได้แล้วก็มาสะกิดใจท่านเป็นเทคนิคที่หกก็คือเรื่องของ Sales หลายที่ทำคลิปวิดีโอเสร็จปั๊บ ภาษานักการตลาดเราเรียกว่า call for action คือ สนุกแล้วไง สนุกแล้ว เชื่อมไปที่ไหนสนุกแล้ว แล้วลูกค้าต้องทำไงต่อกดยังไงถึงจะซื้อได้สนุกแล้วจะต้องเข้าไปในแพลตฟอร์มอื่นไหมไปทาง website หรอหรือจะเข้าไปทาง ไลน์ ไปคุยกันต่อใน ไลน์ ไหมมีปุ่มกดไหม ให้เราสามารถที่จะไปต่อได้มีลิงก์ที่เตรียมเอาไว้ไหมที่เราจะไปต่อได้หรืออะไรยังไงสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านต้องเก็บเอาไว้ตอนช่วงท้ายของวิดีโอคลิปด้วยหรือจะไปแปะช่วงต้นด้วยอีกรอบนึงก็ไม่ว่ากันโดยสรุปสำคัญ ก็คือว่าท่านต้องคิดแล้วล่ะว่าทำยังไงจึงจะเกิดเซลล์ในท้ายที่สุดเพราะช่วงนี้ครับ หลายคนทำการตลาดแล้วบอกว่าได้ awareness คนชื่นชอบเยอะมาก สองคือรู้สึกมีคน เอ่อนอกจากชื่นชอบแล้วกดไลค์เยอะมากมีคอมเมนต์เยอะมากมีแชร์ต่อเยอะมากแล้วถามว่าสุดท้ายได้ยอดไหมบอกคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะได้ยอดได้ยังไง เสียเวลา ช่วงนี้ทุกคนกระเป๋าแฟบต้องหาเงินมาใส่กระเป๋าหน่อยเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยตั้งโจทย์ไว้เลยว่าทำแล้วท้ายที่สุดเนี่ยต้องอย่าลืมเรื่องของ Sales หรือ call for action ในเรื่องของรายได้ด้วยน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดในช่วงโควิดนี้ก็เลยเอาเทคนิค หก เอส ง่ายๆมาฝากท่านสำหรับการทำการตลาด TikTok นะครับตั้งแต่เรื่องของการที่เราจะต้องทำให้มัน short คือสั้น ครับสองคือ strong แข็งแรง ไล่เรื่อยมาอีกหลายตัวจนมาถึงเรื่องสุดท้ายคืออย่าลืมเรื่องของเซลล์นะครับก็คือยอดขายถ้าใครฟังไม่ทันย้อนกลับฟังในคลิปได้หรือถ้าท่านเพิ่งเปิดวิทยุมารบกวนท่านเข้าไปที่ cu radio นะครับจะเป็นที่ Facebook ก็ได้จะเป็นที่ YouTube ก็ได้เรื่องอย่างนี้ ถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์ในวันที่เราจะต้องแก้จนกันอย่าลืมส่งต่อกดแชร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ส่งสัญญาณให้ความรู้ไปให้กับคนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในวันที่ทุกคนอยากได้กำลังใจและอยากได้ธุรกิจที่ดีขึ้นและอยากมีกระเป๋าที่ตุงขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยวันนี้ผมเอกก์ ภทรธนกุลลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ